สวัสดีค่ะ ปอยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Spoil Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ปอยกลับมาพร้อมกับไอเทมสุดเด็ดนะคะ ที่บอกเลยว่าแม่บ้านนะคะ หรือคนที่รักความสะอาดนะคะ สาวๆ คนไหนที่อยู่บ้านต้องการความสะอาดเนี่ย ไอเทมนี้ต้องมีเลยนะคะ นั่นก็คือเครื่องดูดไรฝุ่นXiaomiนั่นเองค่ะ เครื่องดูดไรฝุ่นตัวนี้นะคะ ปอยได้มาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นแบบมีสายแบบนี้เลย แต่ว่ารุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง แบบนะคะ ก็คือแบบมีสายแล้วก็แบบไร้สายนะคะ ถ้าแบบไร้สายเนี่ยราคาก็จะสูงกว่านี้เนาะ แต่ว่าตอนที่ปอยซื้อเนี่ยแบบไร้สายมันหมด ตอนแรกอยากได้แบบไร้สายมาลองนะ แต่ว่าการที่มันมีสายเนี่ยมันก็ช่วยยืดอายุการใช้งานได้อีกนะคะ แบบเรื่องแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีแบตเสื่อมเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบมีสาย อย่างแรกที่เราชอบก็คือชอบรูปลักษณ์ด้วยความที่มันแบบดูทันสมัยนะคะ ทันสมัยมากๆ แล้วก็คือดูจับถนัดมือนะคะ แต่ค่อนข้างมีน้ำหนักเนาะ น้ำหนักเนี่ยก็คือหนักอยู่นะคะ แต่ว่าถือว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็คือถือได้สบายนะคะ แล้วก็เสียงค่อนข้างเบานะคะ ไม่ดังมาก ถือว่าแบบถูกใจปอยมากๆเลยเดี๋ยววันนี้นะคะ ปอยก็จะมาทดลองนะ แล้วก็ดูดให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าผลลัพธ์มันอาจจะออกมาดีขนาดไหนนะคะ ไม่งั้นนะปอยไม่เอามาลงแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ช่องเราเน้นของถูกและดีนะคะ คือเครื่องดูดไรฝุ่นในราคาพันกว่าบาท เดี๋ยวไปดูประสิทธิภาพกันนะคะ ว่าพันกว่าบาทมันได้ผลลัพธ์แบบไหน ไปดูกันเลยจ้า คนคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาลองเปิดเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นของXiaomiกันนะคะ เครื่องดูดไรฝุ่นว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ตรงนี้ค่ะข้างๆเขาจะมี ปุ่มกดแบบนี้นะคะ เป็นรูปถังขยะนะคะ กดลงไปปุ๊บหมุนออกมาค่ะทุกคนมันก็จะเป็นกล่องเก็บฝุ่นแบบนี้นะคะ วิธีเปิดก็คือง่ายก็แค่หมุนนะคะ แล้วก็ดึงออกมา โอ้นี่ค่ะทุกคน ยื้อ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน โอ้ my
อด นี่คือ อันนี้นะคะบอกเลยว่าเคยดูดไปแล้วนะคะ อันนี้ปอยเคยดูดโซฟาไปแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่เคยดูดนะคะ ดูดไปประมาณสองรอบแล้วนะคะ แบบอาทิตย์หนึ่งก็ดูดครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน อะไรกันเนี่ย นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่คือขนหมานะคะ ทุกคนค่ะ โอเค
นี่นะคะทุกคน นี่คือไรฝุ่นนะคะ มันคือไรฝุ่นที่อยู่บนโซฟาแล้วก็พวกที่นอนนะคะ ยิ่งถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้คือของจริงไม่มั่วนิ่มนะคะทุกคน เออ มันจริงๆเด้อ
เกือบเกือบสองอาทิตย์ถัดมานะคะ ปอยก็ได้มาลองดูดอีกค่ะ ปรากฏว่าไรฝุ่นก็เยอะมากๆเลยนะคะ อาจจะเพราะว่าปอยให้หมาขึ้นโซฟาด้วยก็ทำให้มีฝุ่นค่ะ และที่สำคัญนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ปอยก็เพิ่งค้นพบว่าที่มีรูปกุญแจเราสามารถหมุนนะคะ แล้วพอเปิดออกมานะคะ ข้างในค่ะเราจะเห็นว่ามีฝุ่นอยู่ข้างในเยอะมาก ไรฝุ่นเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดใครซื้อไปลองนะคะ ก็อย่าลืมแกะข้างในออกมาทำความสะอาดด้วยนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เจ้าตัวดูดไรฝุ่นเนี่ยมันช่วยเราได้อีกอย่างนะคะ ก็เรื่องเกี่ยวกับอาการไอค่ะ อย่างคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ หรือว่าแพ้ฝุ่นแพ้อากาศนะคะ เจ้าตัวดูดไรฝุ่นตัวนี้นะคะ ช่วยได้ อันนี้ทำไมถึงกล้าการันตี เพราะว่าพี่สาวปอยนะคะ เป็นคนที่ไอ แล้วก็น่าจะเป็นภูมิแพ้หลังผ่าตัดนะคะ พี่สาวปอยผ่าตัดเนื้องอกที่มดลูกมานะคะ หลังจากนั้นน่ะ พี่สาวปอยก็มีอาการไอบ่อยแบบเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าสงสารอะแบบเฮ้ยไอดูทรมาน แต่พอใช้เจ้าตัวดูดไรฝุ่นตัวเนี้ย อาการไอของพี่สาวลดลงเลยค่ะ จากที่นอนห้องข้างๆกันจะได้ยินเสียงไอใช่ไหมคะ ทุกวันนี้คือแทบจะไม่ได้ยิน คือได้ยินน้อยมาก ก็เลยรู้สึกว่าไอเทมเนี้ยมันช่วยได้จริงๆนะคะ ทั้งถูกแล้วก็ดี คือแบบตอบโจทย์ทุกๆคนมากๆจริงๆ ยังไงทุกคนต้องมีติดบ้านไว้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ปอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้แวะมาแชร์นะคะ มาสปอยของถูกและดีให้ทุกคนฟังกันนะคะ เผื่อจะได้ไปช็อปตามกันเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปอยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.